รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการในรายการค้าวันที่ 31 มกราคม หัวข้อย่อยที่ 5 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิ เราจะไปทำงานที่โปรแกรมกันเลยนะคะ หัวข้อนี้เป็นการทำงานที่ระบบบัญชีแยกประเภท คลิกปุ่ม Workflow คลิกที่ปิดบัญชีค่ะ การปิดบัญชีคือการเข้าไปที่สมุดรายวันนะคะ ในที่นี้เราใช้สมุดรายวันทั่วไป GJ ค่ะ เข้ามาแล้วให้กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีใส่ 31/01/59 ค่ะ เนื่องจากเราเคยมี Voucher Type C ไปแล้ว คือรายการปิดสินค้าคงเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นรายการที่เป็นวันที่ 31/01/59 ที่เหลือต่อจากนี้ จะต้องเป็น Voucher ที่เป็น Type C เหมือนกันค่ะ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนเรื่องนี้ ให้เราคลิกโอเคนะคะ ขออภัยค่ะ ขอเปลี่ยน Type เป็น Type C นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการปิดบัญชีถึงเดือนใด เดือน 01/2559 ค่ะ ให้เราคลิกที่โอเคนะคะ โปรแกรมจะแสดงตัวเลือกที่ช่วยในการปิดบัญชีมาให้นะคะ เราเลือกตัวเลือกลำดับที่ 5 ค่ะ คือปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย กด Enter ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะดึงรายการของบัญชีที่อยู่ในหมวดรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาทำการปิดบัญชีให้นะคะ โดยเดบิตบัญชีขายสด 30,000 บาท เดบิตบัญชีขายเชื่อ 57,000 บาท เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 1,700 ขออภัยค่ะ 17,000 บาท เครดิตซื้อสด 20,000 บาท เครดิตซื้อเชื่อ 16,000 บาท เครดิตต้นทุนขาย 32,000 บาท เครดิตเงินเดือนและโบนัสพนักงาน 50,000 บาท เครดิตค่าน้ำประปา 2,000 บาท ค่าไฟฟ้า 1,000 บาท ขออภัยค่ะ ค่าไฟฟ้า 3,000 บาท ค่าโทรศัพท์ 1,000 บาท เครดิตเงินสมทบกองทุนประกันสังคม 300 บาท เครดิตค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ 914.75 75 สตางค์ค่ะ จะเห็นว่ายอดกำไรสุทธิประจำปีอยู่ด้านเดบิตนะคะ บริษัทมีผลดำเนินงานคือขาดทุนค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่ม F10 บันทึกรายการเก็บไว้นะคะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ กด Yes ค่ะ โปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอเพื่อให้เราบันทึกรายการต่อไปนะคะ แต่เราไม่บันทึกต่อแล้วกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ การบันทึกปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิตามรายการค้าวันที่ 31 มกราคม หัวข้อย่อยที่ 5 เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ